ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาเพาะพันธุ์นะฮะต้นบัวหลวง เนื่องจากว่าบัวหลวงเนี่ยได้ออกดอกแล้ว แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ออกมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา มาปลูกกันนะฮะว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ วิธีเพาะของผมแบบง่ายๆอันนี้ <laughs> ดอกออกเลยครับ สวยงามครับ ต้นเร็วดอกเล็กๆสวยงามครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไงปลูกให้ดูครับ ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ ก็คือผมได้หัวของตัว เรียกว่าต้นบัวฉัตรมา ก็คือจะมีอยู่6อัน อยู่ในนี้เป็นอยู่ในนี้แหละครับ เป็นเมล็ดอยู่ ผมก็ ดำเนินการปลูกเนี่ยครับ นี่นะฮะ ผมจะเพาะต่อจากตัว ต้นไม่ได้ให้อยู่ในกระถางใหญ่สักครู่นี้ผมจะเพาะพันธุ์ออกมาแย่ ผมก็จะเอาเมล็ดเนี้ยใส่เข้าไปในนี้ครับ ผมก็เอา นี่ฮะ อย่างนี้ แล้วผมก็ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเอาดินเหนียวเนี่ยจาก ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ อย่างนี้ฮะ ก็คือมาตรฐานนี่แหละ5 บาท 10 บาทนี่นะครับ มา แล้วผมก็ดำเนินการนะฮะ ใส่เป็นชิ้นเล็กๆนะให้เขาเผื่อเวลาลากเขาชอนใช้ได้ โดยผมเนี่ยจะเอาปั้นดินเล็กๆเนี่ยปิดเขาไว้นิดนึงนะครับ เพื่อบางทีว่าเผื่อบางทีเดี๋ยวใส่น้ำแล้วเดี๋ยวเขาลอยฮะ ผมก็คือต้องตั้งใจให้เขาอยู่ในน้ำนี่แหละครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมจะ มีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมออกมาก่อน อันนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด6เมล็ด ผมใส่ไป1แล้ว นี่ผมก็ปลูกตาม ความรู้สึกฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเอาแบบ ง่ายๆฮะ สไตล์สบายๆฮะ ตามชื่อเจ้าของคลิปเลยครับ ชื่อช่องฮะ นี่นะครับ ทีนี้ผมก็ เหมือนเดิมครับ นี้มาครับ ต้นทุนผมมีนะฮะดินนะครับก้อนหนึ่งนะครับ5 บาทครับ ส่วนถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยอะไรก็ได้ฮะเป็นถ้วยมาม่าก็ได้ฮะอันนี้เป็นถ้วยมาม่าครับผมเป็นมาม่า อารมณ์แบบเกาหลีเกาหลีหน่อย มันก็จะถ้วยผมว่าสวยดีผมก็ตรงนี้เท่ากับว่าต้นทุนผมไม่ถึง5 บาทด้วยเพราะว่าใช้ไปแค่ ยังไม่ถึงครึ่งถุงเลย นะครับแต่ถ้าว่าโตขึ้นเนี่ยผมก็อาจจะแบบว่าปลูกให้สวยๆนะฮะเอาไปแจกนะครับ หรือแบบจะเพาะเลี้ยงต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็มองในจุดนี้ไปว่าเป็นงานอดิเรกด้วยฮะแล้วก็ สามารถคลายเครียดดีครับผมสำหรับผมนะฮะคลายเครียดดี นี่นะครับผมก็อย่างนี้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีก็คือต้องมีการใส่ปุ๋ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ผมก็เติมน้ำครับ อันนี้ฮะผมทำทั้งหมด3ต้น เติมน้ำนะครับซึ่งการเติมน้ำผมก็เอาอย่างเงี้ยค่อยๆน้ำเทลงไปนี่นะครับ นี่นะครับซึ่งให้สังเกตดูนะครับว่าเนี่ยตัวเมล็ดบัวนะฮะสูงกว่า ขึ้นมานิดหน่อยฮะอย่างเงี้ยผมก็ต้องเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะออกมา ผมก็จะค่อยๆเอาเข้าไปฮะ จิ้มลงไปนะครับในดิน นะฮะนะฮะ ตรงนี้ผมก็จิ้มเลยครับ นี่ครับ จิ้มลงไปในดิน ครับเป็นอันนี้เรียบร้อยอันแรกครับ นี้ต่อมานะครับผมก็ต้องอันนี้ละ นี่นะครับ เทน้ำครับ เทน้ำนะครับอันนี้ไม่ใช่ เป็นถ้วยบะหมี่นะฮะไม่ใช่ไว้กินต่อนะครับ เทน้ำครับ นี่เช่นกันครับเทน้ำครับ ผมก็จะเลือก เวลาเทเนี่ยผมก็จะไม่ได้แบบ ให้น้ำเนี่ยอยู่สูงเยอะมากจากตัวเมล็ดนะครับก็จะประมาณหนึ่งแล้วผมก็จะ รอครับ รอการเจริญเติบโตของเขาครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอเพิ่มดินอีกนิดนึงนะฮะตรงนี้เนี่ยที่เหลือที่ผมบอกว่าผมซื้อก้อน5 บาทมานะครับผมก็จะ นี้นะฮะใส่เข้าไปหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรไงเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปนะฮะให้ดูอีกทีนึงครับก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ